วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mapfriend นะฮะ ก็เป็นเกมที่เราต้องมาสำรวจสถานที่ต่างๆใน map นะฮะ นี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะฮะ ก็คือถ้าเราจะไปเนี่ยเราก็ต้องแบบกด สีเหลืองนะฮะ กดตัวเรา นี่คือตัว อ้าว เนี่ย โอ้โห generate อ่า เนี่ย ต้องเอาตัวเนี้ยมาวางไว้ที่พื้นนะครับ เราจะสามารถไปเดินสำรวจได้นะครับ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าคลิกที่ location นะครับ ที่จะไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะกลับเนี่ยก็กดที่ตัว ปุ๊บ ก็จะกลับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปสำรวจตรงนี้แล้วกันนะครับ ว่าคือที่ไหนนะฮะที่ mark ไว้ สภาพเหมือนเป็น ทะเลสาบหรือเปล่า อันนี้ น่าจะเป็นทะเลสาบเนี่ย นี่มี mark ไว้ด้วย ปุ๊บ ก็คือ Mapfriend รวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ เกี่ยวกับสถานที่นะครับผมประมาณนั้นนะ อาจจะมีจริงบ้างไม่จริงบ้างนะฮะ อันนี้ก็ เล่นเอาสนุกนะฮะผม โอเคมาดูครับที่นี่คือที่ไหน West Water View นะครับผม เป็นที่จอดรถนะครับที่อำนวยความสะดวกสำหรับการตั้งแคมป์อ๋อ ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนทะเลสาบ สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการตั้งแคมป์มีจำกัดแต่ค่าธรรมเนียมรายวันน่ะถูกนะครับ โดยค่าที่อยู่ที่เพียงสามดอลลาร์ต่อวันนะฮะ เราก็ไปไหนต่อฮะ เนี่ยมันเหมือนมีอะไรให้เก็บตัวเนี้ยเนี่ยสาม เนี่ยเราก็เดินได้นะครับ เดินสำรวจได้นะครับ ตืด ตืด อ่า พอเราจะกลับเรากดที่สีเหลืองเนี่ย นี่ตัวการ์ตูนสีเหลือง สถานที่ต่อไปตรงนี้นะครับ มาดูเลย คือที่ไหนกันนะ อันนี้เหมือนจะเป็นป่าป่ะ เป็นป่าเป็นภูเขานะ ตรงนี้ นี่ ใกล้เลย Mapfriend ค้นหาข้อมูลที่ดีที่สุดและอัปเดตให้เกี่ยวกับสถานที่โปรดของคุณห้านะครับ ป่าวิลโลนะครับ ฉันจัดให้ป่าวิลโลไม่ค่อยมีคนรู้จักแห่งนี้อยู่ในระดับห้า อ๋อ คือแบบเป็นสถานที่ที่คนไม่รู้จักนะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่ห้าเลยนะครับ ป่าวิลโลเป็นป่าที่สวยงามมากในฤดูใบไม้ผลิ ป่าแห่งนี้ไม่ได้ใหญ่มากนัก แต่ก็คุ้มค่าแก่การไปเที่ยวชมนะฮะ โดยเฉพาะวิวจากทะเลสาบ เวสต์วอเตอร์นะครับ ที่ดูจากที่นี่ก็สวยงามมากนะครับฉันมักจะไปกับครอบครัวเป็นครั้งคราวนะครับคือเราต้องเก็บอันนี้นะครับ Explore All ปึ๊บ เรียบร้อยเก็บแล้ว อ่า ก็คือรวบรวม Explore All นะครับ เพื่อที่จะเปิดสถานที่ใหม่ๆนะครับ อ๋อ คือต้องเก็บไปได้สามอันนะฮะ โอเคไป ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรป่ะ เป็นป่านะครับ ต่อไปเหลือตรงนี้ โอเคป่ะ ดูซิว่าตรงนี้มีอะไร อืม ตรงนี้ก็ที่เดิมปะอ่าที่เดิม เอ้า เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่เดิม วิลโลบีชนะครับผม ตั้งอยู่ชายฝั่งของทะเลสาบเวสต์วอเตอร์นะครับ เมืองที่ใกล้ที่สุดคือเวสต์สตาร์ทาวชิพนะฮะ จากการสำรวจสำรวจครัวในปี สองพันแปด พบประชากร ห้าร้อยแปดสิบห้า คนนะครับ หอคอยแห่งนี้มีชื่อเสียงจากสนามบินปีเตอร์เพิร์กแอร์ทริปเนี่ย อ๋อ เป็นสถานที่ที่เครื่องบินลงจอด ตรงไหนอะสนามบิน อาจจะแบบจอดนี่ปะ landing ลงมาเงี้ยนะครับ พื้นที่เรียบๆ อ่ะ อาจจะใช่นะ อ่าครับ ตรงนี้ เมื่อกี้เราไปตรงนี้มาแล้วนะฮะ ต่อไปนี่ไปแล้วใช่ไหม นี่ไปแล้ว ตรงไหนอีกอะ เดี๋ยวมีกลางทะเลด้วย ทำไมมาปักอยู่กลางทะเลอะที่นี่ อะไรอะ location หายไปนะฮะ ไม่มี location นี้หรอ ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งนี้นะครับ มีบางอย่างผิดปกตินะครับ เราไปหาที่อื่นนะครับ โอเค ครบแล้วนะฮะ search เอาละครับผม เราจะไปสถานที่ใหม่กันนะฮะ ไปเลย search เลย มาดูว่าเขาจะพาไปที่ไหนนะ อะไรอะ พิมพ์เหรอ พิมพ์ว่า อะไรนะ แอปก้า ที่ไหนเนี่ย แอปคาเลีย คือที่ไหนเนี่ย ไปดูนะ ว่าคือที่ไหนอะ กำลัง loading อยู่ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ที่ไหนวะน่ะ ตอนนี้เราจะบินไปไหนกัน <laughs> กำลังบินอยู่อ่ะ อ่า มีกี่จุดอะที่นี่ สามจุดเหมือนเดิมนะ ที่นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผม สามสี่ จุดเนี่ย มาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดินมานี่เลยฮะ เอ๊ะ ทะเลทรายปะ เหมือนเหมือนทะเลทรายอะ นี่ โอ้โอ้ เหมือนจะ ข้อมูลจะแปลกๆ กระพริบกระพริบอย่างเงี้ย จะอ่านไงอะมัน ก็คือแบบ เหมือนแบบว่ากำลังทำทางเป็นถนนนะฮะ แต่ว่างบมันน่าจะบานปลายก็เลยต้องหยุดไปนะฮะ เก็บ เรียบร้อยเจอแล้ว ไม่มีอะไรไหมตรงนี้ก็เป็นแบบเป็นถนนนะครับ ก็คือเนี่ยทางนะครับ เนี่ยเป็นเส้นเลยนะครับ ตรงนี้ ต่อไป เดี๋ยวมาตรงนี้แล้วกัน นี่พื้นที่เรียบๆนะฮะ ลุย มีแต่ทรายนะตรงนี้ เออ มาดูสิ โอ้โห เดี๋ยว อันนี้อะไรวะเนี่ย มันลวนนะ เหมือนเครื่องมันลวนอะ โอ้โห โอ้โห ลวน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  ทะเลทรายโกบีเป็นหนึ่งในทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ทะเลทรายเป็นสถานที่ที่ดีในการสร้างรันเวย์ เนื่องจากพื้นที่ค่อนข้างราบแบนนะครับ สามทะเลทรายส่วนใหญ่มีอากาศร้อนมากในเวลากลางวัน และหนาวในเวลากลางคืน ทำให้ยากต่อการอยู่รอดนะครับ สี่ทะเลทรายมักจะเป็นแหล่งอาศัยของพืชและสัตว์ที่น่าสนใจซึ่งสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายได้นะครับ ห้า ทะเลทรายอยู่ห่างไกลจากอารยธรรมทำให้ยากต่อการเชื่อมต่อในทุกกรณี อ่า อาจจะแบบมันยากต่อการติดต่ออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็หกนะครับ ทะเลทรายบางแห่งมีภูมิประเทศที่สวยงามนะครับ เจ็ด ทะเลทรายอาจเป็นสถานที่อันตรายเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพายุนะครับ แปด ทะเลทรายส่วนใหญ่นะครับแห้งแล้ง อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ <laughs> มันกระพริบกระพริบเนี่ยผมถ่ายแล้วพอแปลได้ประมาณนี้แหละ ก็คือเป็นแบบว่าทำไมถึงถึงอยากจะมาสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ทะเลทรายนะฮะ ก็เพราะมันเป็นพื้นที่อย่างเงี้ยเนี่ยเรียบๆเนี่ย แต่ว่ามันก็มีข้อเสียเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งแห้งแล้งแล้วก็น้ำไม่มีนะครับ อืมนะครับ แล้วก็มีสัตว์ด้วยนะ สัตว์ที่นี่ก็ดูแบบว่าเหมือนจะปรับ ปรับสภาพให้เข้ากับที่นี่ได้นะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นเหยี่ยวหลุมดำเก็บไว้ก่อน ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยตรงเนี้ย เดี๋ยวเรามานี่ก่อนนะ เนี่ยเหมือนเป็นขั้นบันไดอะไรไม่รู้อะ ไป ลงไปดูดิ มา เจเนเรตภาพ พีระมิดปะเนี่ย มันไม่มีอะไรเนี่ย เป็นพื้นที่โล่งๆ มาดูอะ location นี้ เดี๋ยวขอขอแปลก่อน <laughs> ขออ่านเอามาแปลก่อน เก็บซิมกันก่อน โอเค เรียบร้อยเก็บละ มาดูสิ มันซ่อนความลับอะไรไว้ที่นี่ อันนี้เป็นเอ่อคือตามรายงานของ Western Everly นะฮะ รายงานอุบัติเหตุเกิดขึ้นน้อยมาก ในความเป็นจริงแล้ว อัตราการเสียชีวิตของบริษัทเหล่านี้ต่ำมาก เมื่อเทียบกับบริษัทส่วนใหญ่ จอห์น สเตรเตอร์ ซี อี โอ และแถลงการว่าเรากังวลมากเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเมื่อเร็วๆนี้ แต่เราขอรับรองกับลูกค้าของเราว่า แค่นี้ <laughs> ไม่มีละ อุบัติเหตุอะไรอะ ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย มาครับ อีกที่หนึ่งตรงนี้มาดูฮะ อะไรอะ มันเป็นหลุมอะ โอเค มาดูครับ ตรงนี้คืออะไร ไม่เปิดเผยข้อมูลอีกแล้วครับ ตรงนี้ ปึ๊บ เรียบร้อยครบแล้ว อันนี้คือไปสถานที่ต่อไปได้แล้วเนี่ย ป่าที่นี่ก็ไม่น่ามีอะไรเนี่ย เออแต่เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่นี่อันนี้ไม่รู้เลยเนี่ย มาครับให้พิมพ์อันนี้กดอะไรก็ได้นะ อ๋อก็คือ หาหาตำแหน่งนี้เหรอว่า หาตำแหน่งอะ อ่ะลองดู เครื่องบินเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรเลยครับตรงนี้ มีแค่ที่นี่อันเดียว ลมพัดเฉียงคงที่ ที่ยี่สิบน็อตนะครับตอนนี้เป็นสามสิบน็อตแล้ว โอเคมาตรงนี้ คุณคงไม่รู้หรอกกัปตัน ฮะ ทำไมเรียกเรากัปตันอะแปลกๆวะ เชื่อบอกแล้วว่าเครื่องบินตกเหรอ ลองดูครับ เอาเอาอะไร